ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ โอลลี่ วัตกิ้นส์ จากนอกลีก สู่กองหน้าอังกฤษตัวท็อปพรีเมียร์ลีก โอลลี่ วัตกิ้นส์ เกิดที่เมืองทอร์คี เป็นเมืองตากอากาศติดริมทะเล ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ เป็นครอบครัวชนชั้นกลาง มีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอล แม้ว่าครอบครัวต้องการจะให้เขาตั้งใจเรียนและศึกษาวิชาอย่างเป็นจริงเป็นจัง แต่ด้วยความหลงใหลฟุตบอลของ watkins เขาเล่นฟุตบอลไปด้วย และพยายามสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองในสนาม ในวัย 8 ขวบ เขาได้ไปทดสอบฝีเท้ากับอะคาเดมี่ของเอ็กเซเตอร์และไม่ผ่านการทดสอบครับ ไซมอน เฮดเวิร์ด โค้ชอะคาเดมี่ของเอ็กเซเตอร์บอกว่า watkins ตอนนั้นเด็กเกินไป และยังไม่พร้อมที่จะเป็นนักเตะอะคาเดมี่ของเรา เพราะพวกเขาได้รับข้อมูลเชิงลึกครับ ว่าตัว watkins นั้นยังมีชื่ออยู่กับสโมสรรากหญ้า การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะยังไม่พร้อม ซึ่งตอนนั้นเขายังมีชื่อที่ลงเล่นให้กับโรงเรียนที่ศึกษาอยู่ครับ และผ่านไป1ปี เขากลับไม่ทิ้งแรงบันดาลใจนั้น watkins กลับมาด้วยความมุ่งมั่น และได้เป็นนักเตะอะคาเดมี่ของเอ็กเซเตอร์รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี เส้นทางฟุตบอลของเขาจึงเริ่มต้นขึ้น watkins ฝึกฝนตัวเอง การทำงานและความสม่ำเสมอ จนได้รับการยอมรับมากขึ้น ผ่านมาไม่นานเขาแสดงทักษะความสามารถทางด้านฟุตบอลต่างๆ จนได้รับทุนการศึกษาในปี 2012 และได้เซ็นสัญญาอาชีพในอีก 2 ปีต่อมาด้วยวัย 18 ปี เขาลงเล่นให้เอ็กเซเตอร์ในลีกทูแค่ไม่กี่นัดครับ แล้วก็ถูกปล่อยตัวให้เวสตันซูเปอร์แมร์ยืมตัวไปใช้งาน ซึ่งเป็นทีมนอกลีกที่ต่ำกว่าลีกทูไปอีก 2 ดิวิชั่น และเขาก็ทำผลงานได้ดีพอตัวครับ อยู่กับเวสตันซูเปอร์แมร์ไปจนจบซีซั่น ลงสนาม 25 นัดซัดไป 10 ประตู เข้าสู่ซีซั่นใหม่ เขากลับมาที่เอ็กเซเตอร์ และพร้อมแล้วที่จะเป็นนักเตะชุดใหญ่ให้ทีม หลังกลับมา watkins เป็นสำรองซะส่วนใหญ่ในช่วงแรกๆ แต่เขาก็ใช้ทุกโอกาสได้ดี ตอบแทนการที่ได้โอกาสลงสนาม เขายึดตำแหน่งตัวจริงได้ในช่วงปี 2015-2016 ช่วงท้ายซีซั่นเรียกได้ว่าแจ้งเกิดครับ ลงสนาม 20 นัดยิงได้ 8 ประตู ซีซั่นถัดมา 2016-2017 watkins กลายเป็นตัวหลักของทีม ลงสนาม 52 นัดยิงได้ 16 ประตู พร้อมคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม และดาวรุ่งยอดเยี่ยมของลีกทู ซึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ มีหรือที่ทีมสูงกว่าจะไม่มอง แล้วก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดครับ ทีมในแชมเปี้ยนชิพตอนนั้น ที่ซื้อตัวเขาค่าตัวประมาณ 1.8 ล้านปอนด์ พร้อมด้วยสัญญา 4 ปี ทำให้เขาได้มีโอกาสเติบโตในเวทีที่ใหญ่ขึ้น และเขาเข้ามาเป็นตัวหลักของทีมทันทีครับ ซีซั่น 2017-2018 watkins ทำผลงานได้ไม่เลวครับ ลงสนามในลีก 45 นัด ทำไป 10 ประตู 4 แอสซิสต์ ซีซั่นถัดมาเขายังรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้ ลงสนาม 41 นัด ซัดไป 10 ประตู 6 แอสซิสต์ ฟอร์มของเขาพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ และยิ่งระเบิดฟอร์มในปีต่อมา จนยิงแฮตทริกแรกให้เบรนท์ฟอร์ดได้ในเกมชนะบาร์ลี่ 3-1 จบซีซั่น 2019-2020 เขาลงสนาม 49 นัด ทำไป 26 ประตู 3 แอสซิสต์ แต่ไม่สามารถพาเบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ครับ แต่ผลงานส่วนตัวที่สุดยอดของเขาทำให้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของแชมเปี้ยนชิพมาครองได้ ทำให้ astonvilla กระชากตัวเขามาร่วมทีมด้วยราคา 33 ล้านปอนด์ภายใต้กุนซืออย่างดีนสมิธในตอนนั้น เพราะเคยร่วมงานกันที่เบรนท์ฟอร์ดมาก่อน และยังเป็นคนที่ซื้อตัว watkins มาจากเอ็กเซเตอร์ด้วย เขาเป็นตัวหลักของ astonvilla ทันทีครับ เกมที่น่าประทับใจ และสุดยอดของ watkins คือเกมที่ astonvilla เปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูล7-2 โดยเกมนั้นเขายิงแฮตทริกได้ไม่พอครับ ทั้งยังเป็นแฮตทริกแบบ perfect ที่ยิงทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาและลูกโหม่ง watkins พิสูจน์ตัวเองบนเวทีสูงสุดมาแล้ว 3 ซีซั่น ทั้งยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงแตะเลข 2 หลักทุกซีซั่น ล่าสุดปีนี้ยิ่งสุดยอดขึ้นไปอีกขั้นครับ กับช่วงพีคบนวัย 27 ปี กับสไตล์การเล่นที่นิ่งขึ้นอย่างชัดเจน ความเฉียบคมในการจบสกอร์ ทั้งยังมีทักษะพักบอลพิงบอล ชงเองกินเองลากเลยเข้าไปทำประตูเอง บวกความมั่นใจทำให้ใช้โอกาสไม่เปลือง แม้ทีมจะเปลี่ยนกุนซือบ่อยครั้ง ตั้งแต่ดีนสมิธเจอหลาดจนถึงปัจจุบันอูไนเอเมรี่ watkins ก็ยังเป็นดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีม เพราะความมีระเบียบวินัย ความมุ่งมั่นของเขา และยังบอกว่าชอบอองลี มีอองลีเป็นแบบอย่างและอยากทำให้ได้แบบนั้น จนถึงตอนนี้เขาน่าจะเป็นหนึ่งในกองหน้าสัญชาติอังกฤษที่ยอดเยี่ยม ถึงขั้นเป็นตัวท็อปของลีกเต็มตัวไปแล้วด้วยซ้ำ และนี่คือเรื่องราวของโอลลี่ watkins จากนอกลีกสู่กองหน้าอังกฤษตัวท็อปพรีเมียร์ลีก